สวัสดีค่ะ เราก็จะมาพูดถึงการกลับบ้านช่วงปิดเทอมในสถานการณ์โควิดนะคะ หัวข้อแรกเลยที่จะพูดถึงก็คือการฉีดวัคซีนค่ะ วัคซีนคือก่อนก่อนที่เราจะกลับไทยเนี่ย เราได้ฉีดวัคซีนที่ไต้หวันนะคะ เป็นวัคซีนแอสตราเซเนกาฉีดไปสองเข็ม ที่โรงพยาบาลเกาสง United Hospital ค่ะ ตกราคาเข็มละ สี่ร้อยยี่สิบ เอ็น ที ดี ค่ะ หัวข้อถัดไปก็คือเอกสารและขั้นตอนที่เราใช้กลับไทยนะคะ เราจะแบ่งเป็นสอง part ค่ะ part แรกจะเป็นเอกสารที่เราทำให้เรากลับไทยได้ ส่วน part สองก็เป็นเอกสารที่ทำให้เรากลับเข้าไต้หวันได้ โอเคค่ะ part แรก part แรกเราจะใช้เอกสารอยู่ห้าอย่างนะคะ ห้าอย่าง แน่นอนว่าอย่างแรกคือพาสปอร์ต อันที่สองก็คือ คือตั๋วเครื่องบินค่ะ ส่วนอันที่สามก็คือเอกสารรับรองการเดินทางที่ขอจากกงสุล ส่วนอันที่สี่ก็คือ อ่า เอกสารตแปด และอันที่ห้าก็คือใบแถลงการสุขภาพค่ะ ค่ะ ขั้นตอนก็คืออันแรกก็แน่นอนว่าเราจะต้องมีพาสปอร์ตอยู่แล้วใช่ไหมคะ ส่วนอันที่สองก็ตั๋วเครื่องบิน ตั๋วเครื่องบินนี้เราต้องโทรไปจองกับสายการบินนะคะ แล้วเราก็จะได้ราคา เก้า เก้าพัน เอ็น ที ดี ทุกสายการบินค่ะ ก็จะได้แล้วสองอย่าง ส่วนอย่างที่สาม ใบรับรองการเดินทาง อันนี้เราจะต้องโหลดพาสปอร์ต แล้วก็ตั๋วเครื่องบินในเว็บกงสุล แล้วเราก็จะได้เอกสารที่สามมา ก็คือใบรับรองการเดินทาง ส่วนอันที่สี่กับอันที่ห้า เราก็หลังจากเราได้รับการยืนยันแล้ว เราก็โหลดเอกสาร อย่างที่สี่และอย่างที่ห้าได้ค่ะ ทำให้เราได้ครบเอกสารห้าอย่าง แล้วก็กลับไทยได้แล้ว แต่ แต่เราจะต้องมั่นใจด้วยว่าเรากลับเข้าไต้หวันได้ ซึ่งมันก็คือการต่อ เอ อาร์ ซี ใช่ค่ะ ต่อ ต่อ เอ อาร์ ซี เราก็จะต้องขอใบรับรองการเป็นนักศึกษา Affidavit for International Student จาก โอ ไอ ซี เอ แล้วก็ต่อ เอ อาร์ ซี ค่ะ ก็จะใช้เวลาทั้งหมดประมาณ สิบ วันก็จะได้ เอ อาร์ ซี คราวนี้เราก็กลับไทยได้ค่ะ หัวข้อถัดไปก็คือที่การเดินทางใช่ไหมคะ สนามที่ก็ทีแรกเรา เราจะถ่าย เราจะถ่ายคลิปที่สนามบินมาด้วยว่าช่วงเดินทางตอนโควิดเป็นยังไง แต่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างขนาดนั้น ก็คือแค่ทำ มันก็แค่เข้มงวดมากขึ้น ก็ถ้ามีเอกสารห้าอย่างแล้ว เราก็ follow step by step ทั้งสองสนามบินเลยค่ะ ที่เทายวนแล้วก็สุวรรณภูมิ นั่นแหละค่ะ ส่วนบนเครื่องบินเราสามารถทานอาหารได้ปกติ แต่ก็เว้นระยะห่าง เหมือนหนึ่งแถวนี่ก็คือนั่งหนึ่งคน ใช่ค่ะ แล้วก็ การกักตัวหัวข้อถัดไปก็คือการกักตัว การกักตัวนี้เราได้กักตัวที่พัทยาค่ะ เราเรารู้ว่าได้กักตัวที่พัทยาก็ตอนที่ออกจากสนามบินแล้วก็มีรถบัสมารับเลยอะค่ะ แล้วเขาก็แค่บอกเราว่าไปพัทยานะ คือตอนนั้นเราก็รู้ว่าเรามาพัทยา ก็จะเป็นการกักตัว สิบสี่ วันค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ไทยแล้วนะคะ เราจะมารีวิวโรงแรมที่ใช้กักตัวค่ะ นี่เป็น state quarantine ของที่รัฐจัดให้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำ ก็ดูดีเชียวละ ดูดีเลยล่ะ อ่างอาบน้ำมีโซนฝักบัว อ่า มีหน้าต่างเห็นข้างนอกด้วยนะคะ ก็ชั้นเก็บของ ทีวี แล้วก็นี่ค่ะ แพ็คน้ำมาเป็นตับ <laughs> แล้วก็ห้องกว้าง อือฮึ ที่ระเบียงด้วยนะคะ เราก็จะอยู่ที่นี่สิบสี่วัน ฟรี ชอบระเบียง จะมืดไปนะคะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ออก ออกมานอกระเบียงได้ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
ได้อาหารสามมื้อ เช้าเที่ยงเย็น แล้วก็สั่งจากทางโรงแรมเพิ่มได้ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงครึ่งนะคะ ก็จะเป็นเวลาข้าวเย็น เราจะพาไปเอาข้าวเย็นกันนะคะ เขาก็จะเอามาวางไว้นอกห้องค่ะ อันนี้คือต้องใส่แมส ก็จะมีข้าว แล้วก็น้ำนี่คือเราสั่งเพิ่ม ก็สบู่
ก็จะเป็นประมาณนี้ อ๋อ แล้วก็เป็นตรวจโควิดสามครั้งนะคะ ทั้งหมด